สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพรรคครองไทยนะครับ พรรคครองไทยก็เป็นอีกพรรคหนึ่งนะครับที่มุ่งเน้นไปเรื่องของการจัดการผลิตภัณฑ์หรือผลการผลิตของภาคการเกษตรอยู่นะครับ วันนี้นะครับ พรรคครองไทยนั้นอยากจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย โดยการยกระดับพี่น้องเกษตรกรชาวไทยที่เป็นฐานล่างของประเทศนะครับให้มีความอยู่ดีกินดีในเรื่องของการจัดการภาคการเกษตรนะครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับวันนี้ท่านหัวหน้าพรรคครองไทยท่านได้ให้ข้อมูลได้ให้ข้อคิดไว้เป็นที่น่าพอใจมากครับเป็นที่น่ายินดีมากครับอยากจะพาพี่น้องประชาชนคนไทยไปฟัง พร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ ผมสายันอินทรภักดิ์หัวหน้าพรรคครองไทยครับวันนี้มาอยู่ในสวนมังคุดของ พี่น้องเกษตรกรชาวสวนนะครับ ถ้าโครงการครองไทยเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ผลไม้ ทุกชนิดที่อยู่บ้านเราไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะมังคุด จากทุกทั่วภูมิภาคของประเทศ ผลไม้ทุกชนิดครับจะมีราคาที่สูงขึ้นมาก เพราะว่าผลไม้บ้านเราเนี่ยผลไม้บ้านเราเป็นความต้องการของคนทั้งโลก เป็นผลไม้ที่มีรสชาติดี แต่ที่เราขายได้ราคาต่ำเพราะเราไม่มีตลาดที่จะส่งออกด้วยตัวเองเราต้องส่งไปยังท่าเรือของประเทศอื่นๆให้เขาตั้งราคา ถ้าเรามีโครงการคลองไทยเกิดขึ้นเนี่ยครับเราสามารถตั้งราคาสินค้าเกษตรของเราได้เอง พืชผักผลไม้บ้านเรานะครับผลผลิตทางการเกษตรจะได้มีราคาที่สูงขึ้น พี่น้องเกษตรกรชาวสวนนะครับจะได้ขายผลไม้ในราคาที่สูงขึ้นเพราะของเรามีมากมายนะครับ เดินหน้าประเทศไทยด้วยโครงการคลองไทยไปกับพรรคครองไทยครับขอบคุณครับ